อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเรานั้นที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟัง ขอให้พวกเราได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราได้ทำบาป ต่อพระองค์และต่อผู้อื่น ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเข้ามาหาเราอยู่เสมอ ให้เราเป็นศูนย์กลางของชีวิตเจ้าเป็นสมอของจิตใจเจ้า ความคิดของเจ้ามักล่องลอยไปไกลจากเราอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย เจ้าจะปล่อยให้ความคิดของเจ้าล่องลอยไปไกลถึงที่ใดเสมอ ขออภัยค่ะ สมอเป็นสิ่งที่คอยยึดเรือไว้ ไม่ให้ลอยออกไปไกลเกินกว่าที่มันจะควรอยู่ ในทำนองเดียวกัน เมื่อเจ้าเริ่มห่างไกลจากเรา พระวิญญาณของเราซึ่งสถิตอยู่ในเจ้าก็ทำงานดังเช่นสมอที่คอยดึงและตักเตือนเจ้า ให้หันกลับมาหาเราเสมอ เป็นการกระตุ้นเตือนให้เจ้าหวนคืนมาสู่เรา ผู้เป็นศูนย์กลางที่แท้จริง ดังนั้นจงเข้ามาหาเราเถิด เพราะยิ่งเจ้าติดสนิทกับเรามากเท่าใด เชือกที่ผูกเจ้าไว้กับสมอของจิตใจเจ้าก็จะสั้นลง แล้วเจ้าจะลอยออกไปได้เพียงไม่ไกล อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 19 เรามีความหวัง ขออภัยค่ะ เรามีความห่วงนี้เป็นสมอ อันมั่นคงและแน่นอนของจิตใจ ความหวังนี้เข้าสู่อภิสุทธิสถานหลังม่านนั้น 1 ยอห์นบทที่ 22 ข้อ 20 ขออภัยค่ะ 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อ 28 และบัดนี้ลูกที่รักจงดำรงอยู่ในพระองค์สืบไป เพื่อว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราทั้งหลายจะมั่นใจและไม่ละอายต่อหน้าพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเสด็จมา มัทธิวบทที่ 22 ข้อ 37 พระเยซูตรัสตอบว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านอย่างสุดใจสุดจิตและสุดความคิดของท่าน มา อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงห่วงใย พระองค์ทรงเปรียบ พระวิญญาณของพระองค์เหมือนกับสมอเรือที่คอยดึง และคอยตักเตือนเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะ หมุนไปในทางที่ผิดแต่พระองค์จะดึงเรากลับมา พระองค์ทรงตรัสว่าดังนั้นจงเข้ามาหาเราเถิด เพราะยิ่งเจ้าติดสนิทกับพระองค์มากเท่าใด เชือกที่ผูกเจ้าไว้กับสมอจิตใจก็จะสั้นลงและเจ้าจะลอยออกไป ได้เพียงไม่ไกล อาเมน พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์นั้นทรงอยู่กับเราทุกคนห่วงใยเราทุกคน ที่ได้เปรียบกับสมอเรือที่จะคอยดึงเราไว้ไม่ให้หลงผิดไป ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาปกป้องรักษา ลูกไว้ด้วยบทเพลงบรรเลงในใจ เมื่อยามที่ลูกมีโพยภัย ลูกวางใจในพระองค์ ลูกเชื่อและวางใจมั่นคงในพระองค์ ขอทรงเติมเสริมเรี่ยวแรงให้แก่ลูก ลูกวางใจในพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกเสมอมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ให้เราพร้อมใจกันที่จะทูลขอพระพรและขอให้พระองค์ได้ทรงปกป้อง ส่งทูตสวรรค์พิทักษ์รักษาทุกประเทศทั่วโลกด้วยเถิดที่ได้เกิดภัยจากสงครามและภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรง พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตา ช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์ทรงเห็นว่าสมควรด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้สงครามระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาจงจบลงพระองค์เจ้าข้าลูกรักและสงสารทหารและประชาชนที่ต้องไปรับหน้าที่เข่นฆ่ากันขอพระองค์ได้โปรดเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครอง ทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะไม่ให้โดนภัยจาก สงคราม สัตว์อาวุธต่างๆที่เกิดขึ้นพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับคนไทยและทหารทุกคนด้วยเถิดขอได้โปรดเมตตา ภัยจากอุทกภัยที่ยังเกิดขึ้นอยู่ในแต่ละจังหวัดขอให้จบสิ้นลงที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะนำพาให้ ผู้ที่เป็นลูกของพระองค์เป็นคริสเตียนที่จะช่วยเหลือคนที่เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนให้เขาได้ หลุดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ด้วยเถิดและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประชาชนอิสราเอลและประเทศของเขาที่จะไม่สูญเสียไปมากกว่านี้ ขอให้พระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะ ช่วยให้ประเทศ ขอไปประเทศสหรัฐอเมริกาได้ประสบความสันติสุขที่จะไม่มีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝาก อาจารย์ คมเอกอาจารย์หน่อยและคณะของอาจารย์ที่มาเยี่ยมเยียนที่สหรัฐอเมริกานี้ ที่ดีซีนี้ ที่เขาจะได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆในการที่จะไป ทัศนศึกษาพาลูกหลานไปก็อย่าให้มีภัยอันตรายเกิดขึ้นขอให้ทุกคนได้มีสันติสุขด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ